สวัสดีค่ะ ใบเขียวๆนี้คือใบของแปะก๊วยนะคะ วันนี้จะพามาเก็บใบแปะก๊วย มันจะมีรสมันๆ มันๆ แล้วก็ฝาดๆนิดๆนึงค่ะ เขาจะนำใบเนี่ยไปสกัดแต่ ไม่รู้ว่าเขาสกัดยังไง น้ำใบแปะก๊วย หรือน้ำ ginkgo เนี่ยค่ะ มีราคาแพงนะ สรรพคุณของเขาก็คือ ทำให้ความจำดี เป็นอัลไซเมอร์ช้า หรือไม่มีโอกาสเป็นอัลไซเมอร์เลยค่ะ เป็นสรรพคุณที่ที่เยี่ยมมากค่ะ ในเมื่อไม่รู้ว่าเขาสกัดยังไง ก็เก็บไปทำชา ต้มชาดื่ม แต่เขาบอกว่าน้ำของใบแปะก๊วยเนี่ยจะ จะดื่มติดกันหลายๆวันไม่ได้นะคะ เพราะว่ามันจะเป็นอันตรายทุกอย่างแล้วค่ะ เรารับประทานมากเกินไป มันก็ย่อมเกิดอันตรายต่อร่างกาย เยอะมากเลยค่ะ เก็บใบเข้าไปไม่ต้องกลัวว่าเขาจะไม่ออกผล ออกผลแน่นอนค่ะ เก็บเลยนะคะ แหงนคอ เนี่ยค่ะ ลักษณะใบของแปะก๊วยเขาจะคล้ายพัด คล้ายพัด ในช่วงใบไม้เปลี่ยนสี คือในช่วงใบไม้ร่วงเนี่ย ใบแปะก๊วยสวยมากเลย เขาถึงได้ปลูกนะคะ ปลูกประดับ เพราะว่าเป็นสีเหลืองที่สวยมากเลย สวยจริงๆโหต้นนี้สูงเกิน สรรพคุณที่จะเล่าให้ฟังก็ คงเล่าให้ฟังแค่ ทำให้ความจำดี ทั้งใบแปะก๊วยแล้วก็ทั้งผลแปะก๊วยนะคะ ที่เขารับประทานเม็ดเนื้อใน ผลของแปะก๊วยนั้นจะมีสีส้มสวยมากเลย เนื้อ เนื้อของผลแปะก๊วยนั้น ดูแล้วน่ารับประทานน่ากินมากๆเลย แต่ลองชิมแล้ว มันไม่ได้เลยจริงๆ มัน มันมีสารชนิดหนึ่งกัดคอ ทำให้เกิดอาการระคายเคืองใน ในคอ ต้นนี้ ต้นนี้สูงเกิน ขอไปเก็บต้นอื่นก่อนนะคะ สูงเกิน ต้นนี้ใบยังไม่แก่ โอ้ ใบสวย แต่มันแหงนลำบากค่ะ จะไปเก็บอีกจุดหนึ่ง มันแหงนคอเมื่อย แปะก๊วยต้นนี้แหละค่ะที่ไปเก็บทุกปี จะไปเก็บในช่วงเดือนธันวา ลูกโตมาก ลูกโตมากๆเลย แล้วก็เนื้อเยอะด้วยและไม่ขมค่ะ ต่อไปเชิญชมการต้มน้ำชาของใบแปะก๊วยนะคะ พอน้ำเดือดพล่านแบบนี้ ก็ทิ้งใบแปะก๊วยลงไปเลยนะคะ แล้วก็ปิดแก๊สเลย ปิดแก๊ส ปิดฝาหม้อทิ้งไว้ห้านาที จากใบสีเขียวก็จะเปลี่ยนมาเป็นสีนี้นะคะ จะสังเกตเห็นเส้นเส้นที่เป็นเส้นเส้นนะคะ โอ้มองเห็นเลยนะเนี่ย เหมือนเป็นกลีบเลยแต่ไม่ใช่ค่ะ เป็น เป็นรอยเส้นของใบแปะก๊วย คราวนี้ก็จะเทลงถ้วยเลยนะคะ ไม่ ไม่ ไม่ต้องกรองเลย เพราะว่าใบเขาใหญ่ เทลงถ้วยเลย น้ำเขาจะไม่เป็นสีเข้มกว่านี้ค่ะ นี่ เศษนั้นไม่ต้องกลัวนะคะ ตักออกได้ จะกรองก็ได้ค่ะ จะกรองด้วยผ้าขาวบางก็ได้ หรือว่าที่เป็นกระชอนฮะ กรองได้ นี่แหละค่ะ ลักษณะน้ำของเขา จะเป็นประมาณนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวจะดื่ม
เคยชิมใบแปะก๊วยอ่อนๆจะมีรสมัน ไม่ขมค่ะ แทบจะไม่มีรสขมเลยแต่พอใบขนาดนี้จะมีรสเปรี้ยวเปรี้ยวมากกว่ามัน ดังนั้นเนี่ยน้ำแปะน้ำชาจากใบแปะก๊วยจึงมีกลิ่นคล้ายๆกับยาแอสไพรินที่เป็นยาเม็ดสีชมพูนะคะ มันจะมีกลิ่นแบบนั้น พอลองชิมน้ำแปะก๊วย พอลองชิมน้ำนี้แล้วมัน มัน มันจะมีกลิ่นหอมคล้ายๆยาแอสไพริน
ร้อนเกินค่ะ ขอแบ่งตรงนี้ โอ้โห เมื่อกี้ลวกริมฝีปากเลย ร้อนเกินค่ะ ลองอีกครั้งสิ
เป็นกลิ่น เป็นกลิ่นเหมือนยาเลยค่ะ กลิ่นคล้ายยาแอสไพริน อืม กลิ่นแบบยาแอสไพรินเลยค่ะ ที่เป็น กลิ่นชานี้จะเหมือนกลิ่นยาแอสไพรินที่เป็นเม็ดสีชมพูเปรี้ยวๆนะคะ หลายคนคงจะรู้จักนะคะ
บอกไม่ถูก บอกรสไม่ถูกเลยค่ะ แต่ว่าจะเป็นกลิ่นเหมือนกับแอสไพรินเลย
อ๋อ แล้วก็มีรสเปรี้ยวหน่อยๆ มีรสเปรี้ยวหน่อยๆ คล้ายกับลวกใบมะขาม ลวกยอดมะขามค่ะ
ขอขอบคุณทุกท่านที่แวะเข้ามาชม ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ